นี่คือตำนานความอร่อยที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณกำลังมองหาร้านไก่ทอดที่มีทั้งความอร่อย แล้วก็คุณภาพระดับมิชลิน ร้านไก่ทอดเจ๊กี ซอยสนามคลีหรือซอยโปโล แถวสวนลุมคือคำตอบ ร้านนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกสิบ ปี สืบทอดความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยสูตรไก่ทอดลับเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร หนังกรอบเนื้อนุ่ม ฉ่ำด้วยรสชาติที่ลงตัวที่สุด การันตีด้วยรางวัล Michelin Guide หลายปีซ้อน ไม่เพียงแต่ความอร่อยที่การันตีด้วยรางวัลระดับโลกเท่านั้น ร้านเจ๊กียังมีชื่อเสียงในด้านการให้บริการที่เป็นกันเอง แล้วก็รวดเร็ว ต่อให้คนเต็มร้านคิวจะแน่น นั่งไถ TikTok ยังไม่จบไก่ก็มาแล้วจ้า เมนูเด็ดที่ห้ามพลาดก็คือ ไก่ทอดหนังกรอบเนื้อนุ่ม ไก่ทอดที่นี่จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วแถมยังมีกระเทียมเจียวสูตรเด็ดที่โรยบนไก่เพื่อเพิ่มความหอมอร่อยอีกด้วย ต่อด้วยส้มตำไทยรสชาติจัดจ้านแซ่บถึงใจครบรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดี แล้วก็ยังมีต้มแซ่บกระดูกอ่อนที่มีน้ำซุปแซ่บจัดจ้านถึงใจ กระดูกอ่อนเปื่อยนุ่ม